เราก็ยังอยู่กับอาจารย์วินไทยนะฮะแล้วก็เรื่องราวของการแก้ปีชงปีชงคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ครับผมที่
ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งวันหลังจากเมื่อวานนี้จริงๆมีเรื่องในใจค้างคาที่จะถามอาจารย์เยอะมากแต่อย่างที่บอกเลยนะคะวันนี้อาจารย์ต้องมาเพราะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนกำลังอยากรู้อยากถามจริงๆพี่หมี
ครับ โอ้โห เราล็อกขาอาจารย์ไว้อาจารย์ไม่ไปไหนเลยนะครับ
<laughs> ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องราวของปีชง
โอ้โหคือ
คำที่เราได้ยินมา
มีแต่คนพูดนะว่าปีชงจะไม่ดีแบบกลัวมากต้องไปแก้ชงแล้วก็น้องแคนดี้มันมีเรื่องของชงร่วมแบบมีเพิ่มขึ้นมาหลายราศีเลยตอนนี้เราเริ่มงงแล้ว
บ่อยละ เดี๋ยวเราถามอาจารย์ก่อนเลยดีกว่านะคะคำว่าปีชงคืออะไรคะอาจารย์
เราต้องมาถามอาจารย์ ครับ
คือปีที่เกิดการปะทะในดวงดาว
ค่ะ
ปีที่เสียหายจากพุทธศักราชคริสตศักราชแล้วก็จุลศักราช
ค่ะ
ในค่าของศักราชทั้งหมดเนี่ย ปีปะทะเข้ามาคือปีชงจริงๆแล้วเมื่อในของลัทธิเต๋าจริงๆหรือในจีนจริงๆเนี่ยมันมีแค่ปีเดียว
ค่ะ
คือปีจอจริงๆคือปีเดียว
ครับ ครับ
สำหรับปีนี้เหรอคะหมายถึงว่า
ส่วน คือจริงๆมันเพิ่งมีร่วมเข้ามาแต่การร่วมเข้ามาเราดูที่เจตนา
ค่ะ
เจตนาของการร่วมเข้ามาอีก3 1 3เนี่ยหมายถึงอยากให้คนไทยทำบุญมากขึ้น
อ๋อเป็น
สมมติว่าจอร้อย
เป็นกุศโลบายใช่ไหมครับอาจารย์
กุศโลบาย
คือจอเนี่ย 100%
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันโลงเนี่ย 70ฉลู50มาแม่
ครับ อืม
25 คือบางทีชงรวย
ครับ
ค่ะ
บางที
เราเคยได้ข่าวบางคนบอกว่าไอ้ชงแต่ทำไมผมรู้สึกมัน
ปะทะ
ผมดีขึ้น
ไม่ได้แย่ผมรวยผมปังมาก
ชีวิตดีขึ้น
ยังไงครับอาจารย์
การปะทะเข้ามาในเรื่องศาสตร์ของความเสียหายเนี่ยมันมีมาเป็นพันๆปีแล้วครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ของการปะทะเนี่ยก็แค่ทำบุญเสริมเรื่องราวเกี่ยวกับค่าที่เสียหายในนักกษัตริย์ทั้ง12นักกษัตริย์แล้วจะเอาค่านักกษัตริย์ที่เสียหายมากที่สุด
ค่ะ
มาเป็นค่าเสียหายตรงของปีนั้นๆอย่างนั้นคือสมมติว่าปี2517มันเป็นปีชงเกี่ยวกับจอ
ปีนั้นๆหมายถึงว่า ค่ะ
ครับ
จะเสียเพราะปากการเจรจาใดๆก็แล้วแต่จะถูกเซโน
อืม
ค่ะ
มากกว่าเซเยสมันจะมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆนานาแต่บางคนก็ พุ่งไปถึงขีดสุดเพราะฉะนั้นมันจะต้องหาค่าจากพุทธศักราชคริสตศักราชจุลศักราช
อืม เหมือนพศเกิดของเขาหรือเปล่าอาจารย์
ถูกต้องครับ
ด้วยอันนั้น
อ๋อคือต้องดูให้ลึกๆนะ
ต้องดูให้ลึกค่ะดูให้ลึก
ใช่
เออ
แต่ถ้าดูเหมือนภาพรวมๆเขาบอกว่าปีนี้ปีชงปีจอที่อาจารย์บอกปีจอคือชง
ครับ ครับ
100% ที่อาจารย์บอกว่าจริงๆถ้าเกิดสมัยก่อน
เออ ครับ
ก็จะมีปีเดียว
อืม
ชงปีนั้นกับปีชงอยู่ปีเดียวก็คือปี
ก็ปีนั้นปีเดียว
100% ก็คือปีจอแต่ชงร่วมในยุคสมัยใหม่ที่มีขึ้นมาปีมะโรงถือเป็นปีชงร่วมใช่
ครับ อืม
ชงร่วม
ไหมคะอาจารย์ 70% ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปีฉลู 50% อันนี้ก็ชงร่วม
ชงร่วม
ค่ะแล้วก็ปีมะแม่นะคะใครที่เกิดปีมะแม่อันนี้ก็ชงร่วม 25%
ครับ
นะคะทีนี้อยากจะถามไปถึงวิธีการถ้าสมมติเราเชื่อละเรื่องของปีชงเราชงแล้วเรามีความรู้สึกว่า ถึงแม้จะดีไม่ดีหรือไงป้องกันไว้ก่อน
เออไปไหว้สบายใจก่อนเออ
ระวังไว้ก่อนมาไหว้ไว้ก่อนมีวิธีการไหว้แก้อย่างไรกันบ้างคะอาจารย์
ครับเอาปีจอก่อนนะอาจารย์ชง100%
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเกิดปีจอที่จะต้องมีปัญหามากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจ
ครับ
ค่ะ
าเนี่ยเราแนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าจีน
ค่ะ
ศาลเจ้าจีนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
ครับเยอะมาก
เยอะมากมายเลยจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับคำพูดในการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขาย
ครับ
ต่างๆนานาก็ไปศาลเล่งเน่ยยี่วัดเล่งเล่ยี่
อืม
ค่ะเล่งเน่
เล่งเล่ยี่1เล่ง
โอ้
ยี่
เล่ยี่
ครับอา
ค่ะ
2หรือไม่ก็ไปแถวบางแสนก็จะมีวัดจีนของเจ้าพ่อเฮงเจียแล้ว
ค่ะ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นของปี่เซียะ
นี่เคยไป ค่ะ
ครับ
เป็นวัดจีนเหมือนกันตรงนี้ก็จะได้เต็มแต่คนที่เกิดปีจอในค่าธาตุของคนวันอังคาร
ครับ
ค่ะ
ควรไปอยู่ที่ริมทะเลเพราะค่าธาตุของคนวันอังคารเป็นค่าธาตุน้ำ
อ๋อวันอังคารไปริมทะเล
อันนี้ก็
จะ
ครับ
คือแยกต้องแตก
แยก
ต้องแตกย่อย
ย่อยออกไปอีกนะจากปีแล้วก็มาสู่วันอีกนะคะ
ครับ ครับ อันนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนี่ต้องจดด้วยนะ
ครับ
นี่
ว่าเราวันไหนเออครับครับ
นี่ก็จดให้ดูเลยคนเกิดวันอังคารควรไปไหว้ที่
อ่า ริมน้ำ
ริมน้ำ
ริมนำริม
ค้รับ
ค่ะ
น้ำริมน้ำริมทะเลริมของได้หมดแต่ต้องเป็นศาลเจ้าจีนจะเสริมเรื่องราวเกี่ยวกับการเจรจาการต่อรองการพูดคุยต่างๆนานาทำให้เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จมากกว่าที่เขาจะปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับจะเสียหายเพราะปาก
ปีจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของปากเรื่องของการเจรจาก็ให้ไปแก้
ต้องมีสติในการพูดนะครับ
ถูกต้องนะคะทีนี้เราไหว้แก้แล้วไหว้เสริมล่ะคะอาจารย์ของปีจอที่ชง 100%
ปีเสริมถ้าของปีจอที่จะไปไหว้เสริมเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี๊ยะซึ่งเป็นที่เดิมของวัดจีน
ค่ะ
อืมครับ
ไทสวยเอี๊ยะเป็นเทพเจ้าแห่งดวงชะตา
ค่ะ
ถ้าไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี๊ยะเสร็จแล้วข้างๆกันก็จะมีเทพเจ้าไฉชิงเอี๊ยะ
ครับ ครับ
นี่แหละคือเสริมเงินเสริมทองเข้ามาไม่ว่าคุณจะผิดพลาดจากตรงไหนคุณสามารถเอาตรงนี้มานั่งแก้
ครับ
ค่ะ
เหมือนคุณเจอหญิงหยาง เจอดำขาว
อ๋อ โอ้ทั้งคู่เลยทั้งไฉสวยเอี๊ยะแล้วก็ไฉสิงเอี๊ยะโอ้คนจีนนี่แบบนับ่ถือมาก
ใช
ค่ะ
สุดยอดครับ
ครับ
ส่วนไปถึงเนี่ยก็จะมีเนี่ยอย่างมีวิธีการเขาจะมีบอกนะทำไม่เป็นทำไม่
อืม ครับ ครับ
ใช
ถูกก็ทำตรงนั้น่บ้างเหมือนกันนะคะทีเนี้ยไปกันต่อที่ชงร่วมปีมะโรงเราควรจะไปไหว้แก้ที่ไหนคะอาจารย์
ปีมะโรงเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายนิ้วโป้งเท้าขึ้นมายันถึงสะดือเอวเลย
อ๋อช่วงล่างขึ้นมาตรง
ค่ะ
คือ
กลางตัว
จะเจ็บใช่จะเจ็บของปีมะโรงตั้งแต่ปี
ครับ
2519 เป็นลงไปจะเสียหายเรื่องเกี่ยวกับการเดินการ
ค่ะ
ใช้เท้าใช้
เข่าไปชนนู่นชนนี่ล้ม
เข่าข้อต่างๆอะไรที่มันมีปัญหา
ค่ะ
อ๋อครับ
เรื่องเกี่ยวกับกระดูก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปก็คือก็ยังแนะนำให้ไปแต่จริงๆถ้าอยากให้โฟกัสจริงๆคืออยากให้ไปที่ศาลของ จังหวัดนครนายกแต่เขาจะอยู่ในลึกในหลืบเลยเป็นศาลเจ้าจีนเหมือนกัน
ครับ ครับมีชื่อไหมครับอาจารย์
อันนี้อาจารย์ท่านหนึ่งทำไว้อะครับผมก็
ศาลเจ้าจีนจังหวัดนครนายกลองเสิร์ชหาดูได้
อ๋อศาลเจ้าจีนนครนายก โอเคครับ
ครับอันนั้น
นะคะอันนี้ทั้งไหว้แก้และไหว้เสริมสำหรับปีมะโรงเหรอคะอาจารย์
อ่า โอเคครับ
ต้องไปไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4 ของปีมะโรงของในวัดวัดนั้นซึ่งวัด
ค่ะ
อ๋อครับ
อื่นก็มีแต่ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ของจีนเนี่ยคือจะอยู่วัดนี้ที่อยู่เรียงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้างหน้าเลย ดีมากๆเลยครับ
ค่ะอันนี้สำหรับปีมะโรงนะคะเรื่องสุขภาพก็ต้องไปไหว้ที่ตรงนี้ชงร่วม
ครับ อ่า
50% ควรจะมีวิธีไหว้แก้หรือไหว้ชงยังไงไหว้เสริมยังไงคะ
ไหว้เสริมยังไง ครับ
ปีฉลูกับปีมะแม่เนี่ยถ้าอาจารย์ไกด์จริงๆเลยคือการล้างเท้าพ่อแม่ก็
อืม
แจ่มจรัสและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยด้วยซ้ำแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าอยากจะไหว้เพื่อการทำบุญ
ค่ะ
คุณทำเป็นสังฆทานยา ใส่บาตรสังฆทานยาหรือทำเป็นสังฆทานยาซึ่งสังฆทานยาซื้อเอง
สังฆทานยา ค่ะควรจะเป็นเรื่องของการถวายสังฆทานยาซึ่งสังฆทานยาบางทีเราทำเองได้ซื้อเองได้
ครับ สังฆทานยา ครับ ซื้อมาผสมเลยอยากได้อะไร
ซื้อ
มันจะไม่วนไง
ค่ะ
คือความหมายคือไม่วน
เดี๋ยวครับอาจารย์คือสังฆทานที่เราไปทำในวัดเนี่ยเขาก็จะแบบวนไปวนมาแบบเสร็จปุ๊บไปวาง
แล้ว คุณไม่รู้ว่าคุณทำคนที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อใช่คือเสร็จแล้วเขาก็วนไปวนมาอยู่ในนั้น
เคยเห็นหนังตลกเรื่องหนึ่งที่เขา โพสต์ไหมครับว่า รอคิวรอตามคิวเมื่อไหร่จะถึงคิวกูสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคิว
อ๋อ
มัน
บุญคิว
มัน
วน
บุญ
วนลูปไปเรื่อยๆ
อ่ะ
ค่ะ
ทำเองดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เร็ว
ทำเองได้ของดีด้วยแล้วก็เราเลือกได้เอง
ใช่ใช่
เลือกเอง
ด้วย อันนี้เพราะฉะนั้นเท่ากับปีฉลูปีมะแม่อาจารย์แนะนำให้ล้างเท้าพ่อแม่คือสิ่งที่
ใช่ครับ
ครับ
ง่ายที่สุดหรือถวายสังฆทานยาเท่าที่อาจารย์แนะนำมาไม่ใช่เรื่องยากเลยเป็นแค่การไหว้อาจจะใช้แค่กำลังกับพลังใจคืออาจจะไม่ได้ใช้กำลังทรัพย์ด้วยซ้ำไปสำหรับใครหลายๆคนที่บอกว่าจะมีวิธีแก้วิธีไหว้ยังไงอาจารย์หนูถามนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
ปีชงหลายคนบอกว่าชงฉันต้องระวังอะไรยังไงมากแค่ไหนมีทั้งชงดีและชงร้ายอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับบางที ในศาสตร์ของ พุทธศักราชอย่างที่บอกมันจะหาค่าวันเดือนปีเกิดนักกษัตริย์นักกษัตริย์จะมีทั้ง12นักกษัตริย์เพราะฉะนั้นถ้าหาค่าของจอที่มันเป็นวันเดือนปีเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่ตรงค่าลัคนาในลักษณะดวงดาวของระบบสุริยะจักรวาลซึ่งออกมาเป็นเอกภพ
ค่ะ
บางคนรวยแบบเฮ้ยกูชงเหรอวะเนี่ยไม่รู้ตัวเลยทำไมกูรวยไหน
ทำไมกลายเป็น
มี
เออ
ชงรวยไป
เป็นร้อย
ทำไมกลายเป็นดี
ถ
ค่ะ
ผมว่ามีคนพูดอย่างนี้เยอะ
ูก ใช
นี่ไง
ว่าเอ้ยทำไมชงแล้วทำไมดี
่
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันวิธีการพูดบอกกล่าวรวมๆจะพูดถึงแค่ปีนักกษัตริย์ปีเกิด
เออ อ่า ปีนั้นๆเออ
แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าศาสตร์ที่อาจารย์เรียนรู้มาเนี่ย
ครับ
ต้องเจาะลึกลงไปถึงวันเลยนะ
อืม
ไปถึงวันไป
ต้อง
ไปล่าของมันน่ะเออ
ถึงเดือนไปอย่างนี้เลยเพื่อที่จะแตกแขนงออกไปว่าใครเกิดปีอะไรดีและดีและร้ายอย่างไรแต่ที่แน่ๆอาจารย์
ครับ
การทำบุญดีเสมอถูกไหมคะ
ถูกต้องครับการทำบุญดีเสมอเลยแต่เราต้องดูก่อนว่าเจตนาของเรา
ค่ะ
แบบไหน
ครับ
ไม่ใช่ เราให้เงินกับคนที่เราเจอซึ่งหน้าว่าเรารู้ว่าเขายากไร้อยู่แล้วล่ะเราจะเอาเงินไปให้เขาอ่ะ40 บาทคุณจะรู้ไหมครับว่าเงิน40 บาทเนี่ยจะไป
ไปที่ไหน
ถึงตรงไหน
เขาจะไปใช้อะไรเอาเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
เราก็ตัดสินใจว่าเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ค่ะ
ข้าวกล่องซื้อน้ำขวดหนึ่งเอามาให้เขา
ครับอืม
เขาได้อิ่มแน่
ค่ะ
บุญเราก็จะอิ่มไปด้วย
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราให้เป็นเงินเราไม่รู้เลยว่าปัจจัยของเราที่เสียไปเนี่ยเขาไปทำอะไร
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับถ้าเขาเอาไปทำในเรื่องของสารเสพติดจะทำยังไงเรา
อ่า
อืม
ไม่ได้อิ่มเลยนะครับ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ครับอาจารย์น้องแคนดี้พี่ขออนุญาตตอนนี้ยังขาดอีกปีหนึ่งที่เป็นชงร่วมก็คือปีมะแม่เมื่อกี้มันอยู่ที่ปีฉลู
ค่ะ อาจารย์พูดรวมละ
ฉลู
อ๋อรวมกัน
ปีฉลู
กับมาแม่ใช่
เลยเหรอครับอ๋อรวมกัน
กับมะแม่ก็คือรวมกัน
เพราะมัน
เลยโอเคโอเค
ไปเลยสำหรับ
25 กับ50มัน
ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่การล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่จะดีแต่ถ้าสมมติเกิดว่าเอ้าอาจารย์หนูไม่มีพ่อมีแม่แล้วหนูจะต้องทำยังไงไปวัดเลยครับ
อืม ครับ
อืม
อ๋อ
ไปวัดทำเกี่ยวกับเรื่องของสังฆทานยาอย่างที่บอก
โอเค
ค่ะ
ไป
ครับ
ก็มีวิธีการให้ทั้งสองวิธีแต่จริงๆแล้วอะที่อาจารย์แนะนำมาเรื่องของการล้างเท้าพ่อแม่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมเป็นหนึ่งเรื่องที่แคนดี้เนี่ยทำมาตลอดไม่ต้องรอให้ชง
อืม ครับ ครับ
ไม่ต้องรอให้รู้สึกว่าตัวเองดีไม่ดีหรือยังไงแค่วันนี้รู้สึกว่าพลังของเราพลังบวกของเรามันลดลงอาจารย์ก็แนะนำเรื่องของการล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่แล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
มันก็ยังมีทริคลึกลงไปอีกว่า
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
กะละมังที่จะเอามาล้างเท้าพ่อกับแม่ต้องไม่ซักถุงเท้ากับกางเกงในมาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนะต้องเป็นกะละมังที่สะอาดใหม่ๆเงี้ยครับอาจารย์
จะซักจะทำอะไรก็ได้ไว้ล้างผักทำนู่นทำ
ล้างผักก็ได้ล้างอะไร
อ๋อแต่
แต่คือ
ได้
อย่ามาล้างรองเท้าล้างถุงเท้าซัก
ถุงเท้ากางเกงในเสื้อใน
ของ เอาของต่ำอะไรกันงี้นั่น
ก็
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าต่ำ
ค่ะ
บางที เท้าของพ่อแม่เรายังสูงกว่าหัวเราด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ
ค่ะแต่ว่าก็คือห้ามไว้ก็ดีนะคะลองเลือกหน่อยละกันอาจารย์ก็บอกว่าวิธีการทำยังไงมั่งคะอาจารย์ลองแนะนำวิธีการก็คือ
อืม ครับ อ่า
ก็นำน้ำธรรมดามาล้าง
น้ำธรรมดาเปิดใส่ก๊อกนี่แหละครับแล้วก็ใส่น้ำอบไปหน่อยใส่ดอกมะลิสักนิดนึงดอกมะลิซื้อพวงละ5
ครับ
บาทก็ได้มาใส่
ค่ะ
ครับ
หอมๆตักน้ำล้างเท้าไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆคุณพ่อคะคุณแม่คะก็ทำทีละคน
ครับ
สิ่งใดที่ลูกเคยผิดพลาดไปสิ่งใดที่ลูกไม่ได้ตั้งใจทำอะไรไปเคยพรรณนาต่างๆนานาว่ากล่าวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดีลูกขอ อโหสิขอให้พ่อกับคุณแม่อภัยให้ด้วยนะคะอะไรอย่างนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเท้าแต่หัวเลย
ค่ะ
อืมครับ
แต่หัวเลยสิ่งที่เป็นเดรัจฉานทั้งหมดที่จะออกตั้งแต่หัวต้นผมยันปลายเท้าแล้วหลุดหมด
นี่
ครับ
อันนี้
ไม่ต้อง
โอ้พูดแล้วขนลุกเลยนะเออครับ
นี่เรื่องจริงนะอยากให้ทุกคนได้เริ่มต้นทำจริงๆนะคะจริงๆก็คือไม่ต้องรอวันแม่ไม่ต้องรอวันพ่อไม่ต้องรอวันสำคัญทุกวันถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่สำคัญเสมอแต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้วเอาคนที่อาจารย์บอกว่าคนที่เราเคารพนับถือ
เออครับ
ใช
ก็ทำได้อัน
่
ครับ
นี้เป็นวิธีการทำบุญง่ายที่สุดไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์อะไรใดๆเลย
เออ อันนี้
นะคะ
น้องแคนดี้ขออนุญาตคือถ้าสมมุติว่าคนที่แบบ เหมือนแบบทำงานก็ไม่รุ่งสักทีไปไหว้มาหมดแล้วการที่เราไปขอพรพ่อแม่คือเหลือที่พึ่งสุดท้ายแล้วอาจารย์แบบ ขอให้พ่อแม่แบบ
พระในบ้าน
ช่วยอวยพรคือทำอะไรแบบทำมาหมดแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันยังแบบมันติดขัดตลอดเลยเข้าไปขอพรพ่อแม่เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราชีวิตเปลี่ยนได้ไหมครับอาจารย์
คำพูดของคุณพ่อคุณแม่ศักดิ์สิทธิ์เสมอ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เสมอแม้แต่คำให้พรเล็กๆก็ตาม
ครับ
ผมเรียนมาถึงศาสตร์ตรงเนี้ย ผมยังกราบ แม่บรรเย็นรากแก่นเลย
ค่ะ
ครับ
โดยเจตนาที่ผมใส่ลงไปเนี่ย ท่านคือแม่
ครับ
ค่ะ
เจตนาอย่างเดียวเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจตนาว่ามองลงไปแล้วเนี่ยคุณทำอะไรคุณทำเพื่อใครคุณทำแบบไหน
ครับ
คุณบริสุทธิ์ใจคุณบริสุทธิ์คุณคิดบริสุทธิ์คุณไม่ต้องไปไหนเลยคุณไม่ต้องไป100 วัด200 วัด300 วัดเลย
พระในบ้าน
โอ้ดีจังเลย
ใช่ คุณหา
อันนี้คือพระ
ฟังแล้ว
ข้าวหาปลาให้
ในบ้าน
ครับ
พ่อแม่กินตอนเช้าคุณใส่บาตร100 วัดทำบุญแจกเงิน100 วัดทำนี่ทำนู่นให้กับวัด100 วัด คุณพ่อคุณแม่นี่สุดที่สุดแล้วครับ
เนี่ย
ครับคือพระที่สูงที่สุดแล้ว
ที่สูงที่สุดนะอาจารย์กำลังจะบอกว่าเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีปังกับอาจารย์วินไทยทำง่ายที่สุดก็คือไหว้พระในบ้านนั่นเองนะคะไหว้พระในบ้านนะคะก็ไหว้พระในบ้านเสร็จแล้วถ้าอยากเสริมดวงบารมีต่ออาจารย์มีสถานที่แนะนำในการไหว้แก้ปีชงปีนี้ไหมคะ
เออจบเลยวนไปวนมาอืมครับ
ก็ยังแนะนำเรื่องวัดจีนอยู่ดีครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะวัดจีนช่วงนี้ในช่วง6 เดือนแรกเนี่ย perfect ที่สุดเลยก็คือวัดจีนวัดเล่งเล่ยี่1วัดเล่งเล่ยี่2ที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกระดาษที่เป็นหู จะคอยสะบัด
อ๋อที่ยันปัดออกไป
ค่ะ
ตามอายุตัวเอง
ค่ะสะบัดสิ่งไม่ดีออกไปนะ
เลยไป 1 สะบัด
ครับ
คะตามความเชื่อ
ออกไปประมาณนั้น
ครับ
นะคะดังนั้นแหละทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่อย่างที่เคนดี้บอกอาจารย์บอกการทำบุญดีกับตัวเราเสมอเพราะว่าเป็นการเพิ่มพลังบวกในจิตใจนะโอ้โหวันนี้เวลาของเราหมดแล้วจริงๆอยากมี
ครับ เอาท้ายที่สุดอยากจะให้อาจารย์ฝากหน่อยฝากทั้งปีชงปีไม่ชงฝากเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนสำเร็จนะครับไม่ว่าจะชงหรือไม่ชงใดๆก็ตามนะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับขอให้ทุกๆคนคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ อย่าสเปะสปะไปในจุดที่เราโฟกัสในสิ่งนั้นคุณจะไปได้ไกลและไปได้สวยที่สุดเลยครับคนที่ติดปัญหาพัฒนาการต่างๆหนี้สินต่างๆขอให้หมดหนี้และมีสินทรัพย์ พุ่งทะยานสูงสุดในปี 2567 เลยครับ
โอ้โห
โอ้
ขอบพระคุณมาก
สาธุครับ
ขอบคุณนะครับ
เลยค่ะ